สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมนะพี่นะราคาแตกต่างกันออกไปครับผมเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้เราลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผม เดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะ อ่า เป็นรูปหล่อ ปั๊มเข่ากว้างหลังเต็มหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะพี่นะนี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน นี่ อ่าพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ อันนี้มีมาหนึ่งกล่องครับผม รูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่ รับหลายองค์มีส่วนลดกันเหมือนเดิมนะพี่นะ นี่ นะ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับผม นี่นี่มีเลขโค้ดใต้ฐานนะ นี่ หนึ่งห้าเก้า ศูนย์หกครับผมนี่ รายการแรกนี้พร้อมกล่องเดิมๆนี่ขอสามร้อยบาทครับผมผมขอสามร้อยบาทนะพี่นะ นี่พร้อมกล่องเดิมๆสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อลีนี่อ่าพร้อม กรอบเงินนะนี่จับกรอบเงิน หนาๆตีเกลียวสองเกลียวครับผมนี่แต่ตรงเนี้ย อ่าเขาเรียก กระจกด้านหน้าเขาจะแตกนะ นี่ ไปให้ร้านเขาเขาเปลี่ยนเลี่ยมใหม่ได้นะพี่นะเพราะว่าเรามีกรอบเงินแล้วนะพี่นะนี่ รูปถ่ายหลวงพ่อลีนะครับผมนี่ นี่ นี่ มี ปั๊มตายางด้านหลังนะพี่นะ นี่ครับ รูปถ่ายหลวงพ่อลีพร้อมกรอบเงินหนาๆแบบนี้นะ นี่ นี่ ไปให้ที่ร้านเขาเขาเลี่ยมใหม่ก็ได้นะพี่นะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาแตกผมไม่รู้ว่าโดนอะไรมาเห็นไหม นะเลี่ยมกรอบเงินนะนะหนึ่งใบอ่ะผมขอแค่ห้าร้อยบาทครับผมรายการที่สองผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สามเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด แต่ว่าเป็นรุ่นสามอ่ะผมก็ดูรุ่นของเขาไม่เป็นซะด้วยนะพี่นะเนี่ย นะครับบอกเป็นรุ่นสามนะ ลองดูลองดูครับผม เผื่อถูกอกถูกใจยังไงครับผมเนี่ย อาจจะส่องยากหน่อยนะเพราะว่าเป็นเป็นเหรียญแบบว่าใช้นะพี่นะ นี่ นี่ อันไหนเหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ นะครับ แม่พาพร้อมกรอบเงินหนาๆหนึ่งใบนะ นี่ผมค่อยๆส่องให้ดูนะ เพราะเป็นรุ่นสามอะผมก็แยกบล็อกกับเขาไม่เป็นด้วยอ่าพร้อมกรอบเงินหนาๆหนึ่งใบนี้ผมขอสัก หนึ่งพันสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ เนี่ย องค์นี้รายการที่สี่นะพี่นะ นี่ครับนี่รายการที่สี่นี้ผมขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาทต่อไปเป็นขุนแผนหลวงพ่อศิลป์นี่รายการที่ห้า ขุนแผนหลวงพ่อศิลป์ รายการที่ห้าครับผม นี่ ไม่ใช่หลวงพ่อศิลป์หลวงพ่อสาครผมก็ไปติดหลวงพ่อศิลป์นี่หลวงพ่อสาคร นี่ พร้อมตะกรุดเงินสองดอกนะวัดหนองกาบครับผมผมก็ไปติดหลวงพ่อศิลป์แล้วนะ <laughs> หลวงพ่อสอกอ่าหลวงพ่อสาครนี่ ผมขอสามร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกอ่าจะเป็นพิมพ์พระพิมพ์อ่าเขาเรียกพิมพ์รัตนะไหมเนี่ย ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆมาแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ย เผื่อพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะ อุ้ย แล้วก็ผมจะให้ดูดินนะเนี่ยก็เป็นดินแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ ได้มาประมาณนี้เลยนะพี่นะองค์นี้รายการที่หกนะเห็นไหม ลงรักแห้งๆเก่าๆนะพี่นะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะครับผมของชิ้นนี้ ฐานจะกว้างประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งครับผมเนี่ยหนึ่งนิ้วครึ่ง ความสูง ประมาณสองนิ้วครึ่งครับผมสองนิ้วครึ่งแล้วพี่นะเอาผมขอสักสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่หกขอสักสามร้อยบาท ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่เจ็ดนี่กิ่งองค์นี้สวยๆเลยนะ นี่กิ่งองค์นี้สวยเลย อ่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่นะ รู้สึกว่าจะอุดแผ่นเงินนะเห็นไหมเขาจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะลงไป เนี่ย เนี่ยเนี่ยดูฟังเสียงนะเสียงเพราะเลยครับผม องค์นี้รายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับนี่มีเลขโค้ดนะ นี่ครับผมเจ็ดเจ็ดครับผม อ่าหมายเลขเจ็ดนี้ผมขอสักสี่ร้อยบาทนะพี่นะ สี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นนาคปกหมายเลขแปดนาคปกหลวงปู่ทิม นาคปกหลวงปู่ทิม นี่ อ่ากรอบเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นพวกทองคำขาวหรือว่าเป็นเงินหรือว่าอะไรนะนี่ผมผมไม่กล้าฟันธงนะ เนี่ยเป็นกรอบแบบนี้นะเนี่ย แต่เขาเลี่ยมพับหลังมาอย่างดีเลยเอางี้หมายเลขแปดผมขอแค่ห้าร้อยบาทนะขอห้าร้อยบาทหมายเลขแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขเก้า เหรียญพ่อแดงหมายเลขเก้า นี่ครับองค์นี้หมายเลขเก้านี่ผมขอสักหนึ่งพันสองร้อยบาทครับผมขอหนึ่งพันสองร้อยบาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะผมดูก่อนนะเป็นหลวงพ่อแพรครับผมนี่สมเด็จหลวงพ่อแพรหมายเลขสิบครับผม เป็นเนื้อโลหะนะ นี่ส่องยากหน่อยแต่สวยนะผมว่าข้างในเนี่ยสวยเลยดูเนี่ย เนี่ย เห็นไหม สวยๆเลยครับผมไปแกะเลี่ยมใหม่ได้ครับผมนี่ นี่ครับดูหน้าหลวงพ่อนะคมชัดครับผม นี่รู้สึกจะมีต่อโค้ดนะเนี่ยซ้ายขวาเพราะผมจำไม่ผิดนะเห็นไหมจะมีต่อโค้ดตรงนี้ว่าแพ้นะ เนี่ย องค์นี้หมายเลขสิบนี้ผมขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบเอ็ด นี่รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้นะ นี่ เก่าๆแบบนี้ครับผมหมายเลข สิบเอ็ดครับผม นี่ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระเทิดขนนกหมายเลขสิบสอง นะครับหมายเลขสิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหมายเลขสิบสามครับผม นะครับหมายเลขสิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระหลวงพ่อลีวัดอโศการามหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสี่นี่ขอสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบห้า นี่ หมายเลขสิบห้านี่จะน่าจะเป็น จับเงินนะเนี่ย มีรอยจานลึกๆเลยนะเนี่ย นี่ครับ มีรอยจานแบบนี้เลยนะพี่นะหมายเลขสิบห้านี่ขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นพิจิตรเกตคดหมายเลขสิบหก ตรงนี้จะเป็นพิจิตรเกตคดหมายเลข สิบหกครับผมนี่ โอ้ย องค์เล็กจับยากครับพี่นะ นี่หมายเลขสิบหกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ดเป็นสมเด็จปกโพครับผมนี่ องค์นี้ผมลืมที่ไปนะต้องต้องขออภัยจริงๆครับผม องค์นี้มีที่นะผมจำไม่ได้ นี่สมเด็จปกโพเนี่ย สวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดครับผม นะครับสามร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะหมายเลขสิบแปด นะครับหมายเลขสิบแปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขสิบเก้านี่ผมเรียมมาแบบนี้เลยครับผม เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเก้านี่ผมขอสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสันข้างเม็ดเนื้อผงใบลานหมายเลขที่ยี่สิบ พระสันข้างเม็ด เนื้อผงใบลานครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบ สามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสอง นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหมายเลขที่ยี่สิบสาม นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสามขอห้าร้อยบาทครับผมผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบสี่ เป็นตลับแบบนี้นะพี่นะ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมหมายเลขที่ยี่สิบห้า เขาเรียกอะไรนะเขาจะเรียกบล็อกเยอรมันหรืออะไรอะแบบเนี้ย ผมเคยได้ยินอยู่นะเขาเรียกว่า บล็อกเยอรมันอะไรไม่รู้นะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะเป็นปีสามเจ็ดครับผมเนี่ย เนี่ย เรียกว่าอะไรนะบล็อกเยอรมันอะไรนี่แหละ เนี่ยผมได้มาแบบนี้เลยนะ รายการที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวผมขอสักสี่ร้อยบาทนะพี่นะ สี่ร้อยบาทไม่ค่อยได้เจอครับผมขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผม นี่ นี่ พร้อมใส่กระเช้าแบบนี้มาเลยนะเนี่ย เนี่ย นี่ครับพร้อมใส่กระเช้าแบบนี้มาเลยนะเป็นแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำผมขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นหัวนโมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด นี่ หัวนโมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด นี่ครับ นี่ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเสืออ่านี่ผมไม่รู้ว่า ใช่ของปู่ยิ้มหรือเปล่าอ่ะเนี่ย ผมได้เป็นพิมพ์ทรงแบบนี้มานะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราจะได้เก่าๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมเก่าๆเลยนะเนี่ย เนี่ยลองลองดูก่อนลองดูกันก่อนนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนี่ นะครับ เผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม มีรอยจานแบบว่าบางๆใต้ฐานนะ เนี่ย แต่ด้านหลังเหมือนเขาจะซ่อมมาหรือเปล่านะเนี่ยนะครับ เนี่ยผมว่าเขาซ่อมมานะนี่ต้องแจ้งเขาไว้ก่อนนะเนี่ยผมว่าเขาซ่อมมานะ อ่าองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี่ผมขอเบาๆนะพี่นะ ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดหมายเลขยี่สิบแปดเสืออันนี้ผมขอสักสี่ร้อยบาทนะขอสักสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นลิงนี่จับหลักหมายเลขที่ยี่สิบเก้านี่ แกะ แกะเก่าๆมาแบบนี้เลยนะ นี่ เห็นไหม แกะเก่าๆมาแบบนี้เลยเป็นลิงจับหลักนะ นี่ อ่านี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยอ่าขอสามร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขยี่สิบเก้าขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้าย อ่าเป็นผงยาจินดามณี เจ้าของบอกมาอย่างนี้นะผมก็ต้องบอกตามเขาไปอ่ะผมไม่รู้อ่าเขาว่าเป็นของพวกหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่บุญอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมแกะออกให้ดูเป็นตลับเงินแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยเขาใส่ยางไว้อย่างนี้เลย นี่มีสองเม็ดนะด้านในเนี่ยมีสองเม็ดเดี๋ยวผมแกะให้ดู เผื่อพี่ท่านใด อยากได้นะพี่นะนี่ได้ไปสองเม็ดแบบนี้เลย คลาสสิกเลยนะเขายาง เขายางรัดไว้ นี่เห็นไหม ออกไหมเนี่ย เนี่ย นี่นี่เขาใส่ไว้แบบนี้นะ นี่มีทั้งหมด สองเม็ดนะ เดี๋ยวผมค่อยใส่คืนให้ทีหลังนะพี่นะ <laughs> เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูก่อนจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่า กรอบเขาจะมัวเพราะว่าเขาใช้งานมา เนี่ย เนี่ยเขาบอกเป็น เป็นเม็ดยานะ เนี่ยเป็นเม็ดยาจินดามณีอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม เป็นเม็ดเล็กๆนะ เก่าๆเลยนี่นี่ นี่อาจจะดูอีกเม็ดนะพี่นะ เนี่ย เนี่ย เป็นเม็ดก็เล็กเล็กๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับ มาพร้อมตลับ เข้าทรงของเขาเลยนะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ ชิ้นนี้น่าจะช้าหน่อยเดี๋ยวผมประกอบให้เพราะว่า เผื่อพี่ที่ท่านใดอยากรู้ว่าประกอบแล้วเป็นยังไงอะไรยังไง อ่านี่ เนี่ยเขาจะใส่ไปสองเม็ดแบบนี้นะมีสองเม็ดนะพี่นะผมไม่ได้ใส่คืนไปเม็ดเดียวนะ นี่นะ เนี่ยมีสองเม็ด อ่ะชิ้นนี้ผมขอสัก หนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่นะเนี่ย มีสองเม็ดนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดจะไปแบ่งให้เพื่อนก็ได้นะพี่นะคนละเม็ดครับผมนี่ นี่เห็นไหม นะ ผมขอหนึ่งพันสองร้อยบาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ